นี่เราต้องมาแบบกระสุนล่อยหลออย่างนี้ตลอดเลยหรือไงวะเนี่ย โอ้โห เอางี้เอางี้ ไม่ยาก ก็บอกแล้วมันไม่ยาก โอ้ย โอ้ย อ้าว อย่า ผมบอกแล้วครับ ไม่ยาก เชื่อไหมล่ะว่าไม่ยากไม่เสียเลือดสักนิดเดียว เจอแล้ว เครื่อง สแกน ขึ้นมา ปั๊บเรียบร้อยเซฟ อะไร ย่องไป ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ เราอาจจะโดนจบ เห็นปะ พูดได้ใครขาคำอ่ะอาจจะโดนโจมตีอ่ะโดนจริงอ่ะ แล้วเพลงยังไม่จบ มีประเด็น แน่นอนตรงนี้ เพิ่งจะเห็นดีไซน์ปืนเนี่ยมัน โอ้ ยาว เดินลง ไม่อยากเดินลงเลยอะ ไม่น่าเดินลงเท่าไหร่โอเคงั้นเราจะไม่เดินลง อาจจะอันตรายกับเรา ก็ไม่นี่ หลอนไปเอง ไม่เป็นไร ผมเห็นกระแสตอบรับเกมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนคนจะไม่ค่อยชอบดูนะครับไม่เข้าใจว่าทำไมแต่ผมก็จะทำอยู่ดีอะอย่างที่บอกก็คือ ไม่ดูไม่ว่าไม่ด้านรอดหลบอยู่สาด โอเครอดอยู่ ไม่ดูไม่เป็นไรครับแต่ผมก็จะเล่นให้จบเพราะ เรื่องของคุณไม่รู้เรื่องคุณก็กูจะเล่น ไม่ดูไม่ว่าไม่เป็นไรเรื่องคุณก็ผมจะเล่น โอ้ยโอ้ย คือยิงแกนกลางมาให้แตกก็ ไม่มีอะไรมากมายนี่หว่า โอ้ยโดนแก้วอะไรวะ มีอีกวะ โอ้ย โอ้ย ต่อย ต่อย แอะ หมดแต่สแกน ระเบิดไป ไม่ต้องมา ยิงทิ้ง6นัดโอเค โหลด ต้องมีเลือดสิวะ ไอเทมเลือดไม่มีให้เราเลยเหรอ สักนิดสักหน่อยเด้ อันนี้แหละ นี่มันกระสุน ไม่มีอะไรนะไปนะ วิ่งยาว จะโดนเลยกลางทางวะเนี่ย เสียวโดนเลยกลางทางเหลือเกิน เย้ย โอ้ โอ้นี่ยานแม่ปะเนี่ย โอเค เรามาอีกทีละ โอ้นี่อ๋อโอเคไป ถ้าเขามีรถมารับเราอย่างนี้ก็อย่าได้ปฏิเสธครับไปเลยครับ โอ้ เหมือนเป็นรถไฟเลยเว้ย ตรงนั้นผมว่าเป็นยานแม่ไม่ก็สู่ปฏิบัติการหลักอะไรสักอย่าง แต่มันมาสร้างอยู่ใต้ดิน Area 51เนี่ยนะ แล้วมนุษย์เราก็ เก็บมันไว้อย่างเงี้ยนะ โอ้มนุษย์เรานี่ ความเขาเรียกว่าอะไรความอยากรู้ของมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดแล้วครับผมว่านะ เพราะ ความอยากรู้ของมนุษย์มันไม่จำกัดอ้วก ทำไมกูไม่เดินออก
A few moments later.
เก็บให้หมด ระเบิดกระสุนโอเคทางนี้ทางนี้ขึ้นลิฟต์ ช่วย มีอะไรไหม ไม่น่ามีตรง มีดิ มันอยู่ด้านไง แหมกำลังทำงานกันเลยนะไอ้พวกเอเลี่ยน เปิดประตูมาไอ้พวกนี้ก็กำลัง เตรียม เลยนะพวกมึงอะเตรียมเลยนะจะเล่นกูใช่ปะล่ะรู้นะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไม่มีทั้งข้างบนทั้งล่างเลยเว้ย ใส่แม่งเลย มาดิมาดิ กูใส่ก่อนเลย มันมาขวา มันมาซ้ายขวาก็เฮียแล้วอะไรกูเนี่ย ใส่ก่อนดิ มาดิ ตบแม่งเลยรีโหลด ตึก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 ไอ้เหี้ยได้เป็นพังมาเนี่ย โคตรสราวมีกระสุนให้พร้อมเลยเว้ย พร้อมก็เฮียเลย กระสุนอะไรก่อนกระสุนเป็นพวกเหรอ มีเลือดมีอะไรให้เราก็พอ คือยังไงก็ได้ ไม่อยากตาย เอ๊ะ มาเหรอ มึงมาไหน เฮ้ยโอ้โหกูรู้แล้วมาไหน โอ้โหสองลูก โอ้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 โดนโดนโดน ไปแล้วหนึ่ง เปิดมาดิเปิดมาเออ โอ้ หลบ โอ้ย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  โอ้ยหลบไม่โดน โอ้ย พังไป เวน อุ้ยนี่ไงชุดกระสุนอย่างแจ่ม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะกระสุน น้อยเหลือเกินลอยล้อด้วยไปขึ้น อุ้ยโอ้โห ปล่อยกระสุนกงจักร ปล่อยหนอนไปด้วย ทีนี้แหละเสร็จพี่ เดิน กราด หลบขวา เดินกราด ว้ายหลบแป๊บหนึ่ง อุ้ยเยอะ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  แปลงร่าง เอาเลือดหน่อย ออกไปโผล่ไปยิง โผล่ไปยิงพีกไปยิงพีกไปยิง โอ้ยโดนระเบิด มึงก็ยิงกันแม่นกันละเกินแหมยิงไม่แม่นให้กูบ้างก็ได้เดี๋ยวกูตาย ตายแล้วมันไม่เท่นะเพื่อนเอ๊ะอะไร เปิด อีอุ้ยอ๋อเลือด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  แจ๋วปืน ระเบิดหาเฮียอะไรเอามาให้หมด ทำไมแจกเยอะจังวะ ใช่ไหมเนี่ย ลังบอสปะเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรมันฟีดฟีด ระแวงไปหมดแล้วเอาประตูโอเค อู้เลือดเอ๊ะทำไม อ๋อ แจกเยอะแปลกๆนะ โหลดเอ้ยเป็นโหลดสแกนโอเค อุ้ย เปิดโอ้เปิดสะพานให้พวกมันมา มาดิ ลั่นไม่โดน ลั่นโดน ยิงใคร ยิงใคร ถึกอีกนะ ถึกอีกนะเอาล่วงไป แค่นี้เหรอ อุ๊ยอะไรบินผ่าน โอเคแค่คงมาเปิดสะพานแล้วครับผมว่านะ แต่ออกไปเนี่ยอาจจะไม่รอด แล้วปีนสะพานเหรออ๋อปกติคือปีนสะพานโอเครู้เรื่อง เฮ้ยเราโดดลงไปไม่น่าคุ้มโดดลงไปน่าจะเจ็บ ลงทางปกติเถอะ แต่ถ้าตยานมันบอก โดดไปไม่คุ้ม โดดไปเจ็บตัวแน่นอนผมว่า save เลือด save ทุกอย่าง save อะไรก็แล้วแต่ไม่ให้ อุ้ยว่าแล้วเสียงอะไร ขึ้นลิฟต์มาหาเลยเหรอ เวน เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยอะไรอะ ทำไมอะไรมันโดดขึ้นมาวะ โอ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะ แม่งแน่นอน แปลงร่างเลย แปลงร่างแล้วก็ใส่เลยไม่รอ โอ้ย มึงอะลงมาดิลงมาเคลียร์กูดิเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ม่วงนะไม่น่าสนใจเท่าไหร่ เอานี้นะ โดน สาดโอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้ชัดแล้ว ตบ ยิงเพื่อดูดเลือด แล้วก็เข้าไปตบเพื่อดูดพลัง แล้วก็ตบเพื่อดูดพลัง โอเคผมว่าผม ต้องขึ้นว่ะ โอเค ถ้าไม่ให้เรา ถ้าไม่ให้เอ้ยมันก็ไม่ใช่นี่ว่ะ ก็ไม่ใช่นี่หว่า ตบเพื่อดูดพลังปล่อย เอาเลือด ตบเพื่อดูดพลัง ทำ damage เพื่อดูดพลัง วู้ฮู้ ทำ damage เพื่อดูดพลัง นี่ไงได้อยู่ข้างบนอ่ะ เอาระเบิดไป ระเบิดสกัดไว้ เดี๋ยว โอเค อุ้ย หลบอ้าว อ้าว เจย อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ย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  มันยิงมั่วซั่ววะเฮ้ย อุ้ยเจ็บ ผมว่ารีบไปดีกว่าอยู่นานไม่คุ้มละไม่คุ้มเสี่ยงอ้าวมันยิงสวน อ้อยเชี่ย เจ็บแล้วโว้ย โอ้ อุ้ย ใครยิงอะไรมาวะอุ้ย เฮ้ยน่ะ ใครยิงอะไรวะ โอ้ยยิงแล้ว อุ้ย กูเห็นแล้วโอเคผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ยิงมาตะไกลเลยนะพลาดโดน ตัวเดียวใช่ไหม ดีนะมันไอพวกนี้มันยิงสไนไม่แม่น ถ้ายิงสไนเล่นแม่นโอ้ย พูดติดพีถูกๆหน่อยนะครับเพราะลิ้นไม่ค่อยดี ปากไม่ค่อยดีเป็นร้อนใน ไม่ได้ปากหมานะเป็นร้อนใน อย่าเพิ่งด่ากูเพื่อนใจเย็นท่านผู้ชม เอ๋ ปืนโอเคแจ๋ว ค่อยได้ปืนได้ของได้หาได้ของอะไรต่ออะไรคืนหน่อย ไม่แล้วเราจะวิ่งมาทำไม ทางไปมันอยู่อีกทางไม่ใช่หรอวะ อะอะไรวิ่งมาละวิ่งไปอีกทางนึงด้วย โอเค ไม่มีอะไรนะ ไปเลยอู้ เอ๊ะ ทำไมเหมือนมีเสียงให้เราบวก หรือว่า โอเคยิงทำลาย รีโหลด โอเคยิงทำลายให้หมดจัดให้ ก็เลยงงว่าอะไรว่า แน่นอนเรามาเพื่อทำลายแกนพลังงานมัน อุ้ยเชี่ย โอ้โห พอกูยิงพังแล้วมีแสงเลย เอ้ยหลบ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  โอเค อยู่หลังนี้ไว้อุ้ยหลบได้อุ้ยหลบได้ โอ้ดูเกือบเกือบเกือบ อุ้ย โอ้ชิบหายละ อันสุดท้ายกูจะยิงไงวะเนี่ยอยู่ไหนวะสุดท้าย ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้โอเค ไม่ได้วะทีนึงอีกทีนึง โหลดก่อน มายังมายัง มายังมาแล้ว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  เรียบร้อย เฮ้ยแม่งยิงสวนโอ้เจ็บ อ่ะ ล่วงเลย
2,000 years later.
ถ้าเราเอาอันนี้ยิง พังเลยเว้ย ตั้งใจยิงแป๊บ เอาพลาด เอา นัดหนึ่ง โอเค โอ้มันหมุนอย่างนี้นี่เองถึงว่าทำไมเราตาย โอ้ยเหี้ย ต้องยิงให้ไอ้วงนั้นหดไปได้ แน่นอน แม่งก็เป็นเหมือนแกนพลังงานหรอวะ โอ้ยเข้าหน้ากู หลบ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 ดีหลบดี โอ้ยหลบดีหลบดี บอกตัวเองที่ผ่านเลยว่าหลบดี วิ่งก่อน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 ไปเอาเลือด อุ้ยเหี้ยอะไรไฟไฟไฟ โอ้ย หลบหลบหลบโอ้โดนไฟลวก หดไปสิโว้ยไม่หดเว้ย อ้า ยังไงดีวะกู ปล่อยหนอนก็ไม่ได้ช่วยปะ หนอนไม่ได้วิ่งเข้าหาเราเปิดไอ้นี่วะ โอ้ย โอ้ยไปแล้วหนึ่ง อุ้ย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  ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง เอาให้โดนเอาให้โดนเออ โหลดโหลดรอรอรอมาเอาวนมาแล้วเอาเหี้ยคนละทาง เฮ้ยหลบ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 อ้า เหี้ย อุ้ยเรียบร้อยพังแม่งได้แล้ว ยังไงต่อระเบิด บิ๊กแบง อุ้ย อ้าวอ้าวอ้าวดูดกูไปเลยปะเนี่ย จืม จิบหอยแล้ววิ่ง วิ่งแล้ว แม่งมีดักอีกไอ้เหี้ย มึงมาดักอะไรกูอยู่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  แกนพลังงานเสียหาย มึงไม่จบใช่ไหมเออกินเลือด ไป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  โอ้โหดักกูทุกที่เลยนะพวกมึงเนี่ยเออ หลบหลบซ้ายหลบขวา ตบเอาเลือด เฮ้ยมึงอะ ตายไอ้ตูดฟ้า <laughs> ไอ้ตูดม่วง เฮ้ยเอา อุฐาน Area 51เกิดทอร์นาโด อุ้ย แล้วกูอะ อ้าวอ้าวอ้าวกู เออ อ้าว อ๋อโดนว้าออกมาข้างนอก โอ้ยตกใจนึกว่าตาย จากโลกนี้ไปซะแล้ว ตูม
The philosopher Sartre once said,
ไอ้พวกเวนั่น น่าจะไม่รอดแล้วโอ้รถ
"Hell is other people." He was only half right.
ผมเห็นผู้คน แต่ผู้คนขับรถผ่านผม
My mind and body have been altered beyond reason.
เอ้ยเดี๋ยว
I don't know who or what I am anymore.
ผมไม่รู้ว่านั่นคืออะไรแต่ผมรอดอยู่ เชี่ย
We came here to rescue a small group of men.
อย่า บอกนะ
We failed. I failed. But their sacrifices may have saved mankind.
พวกเราโอ้เฮีย โอ
For now.
้ พวกเราพลาดทุกคนพลาดโอ้นี่โอ้ ก็เห็นข่าวอยู่แล้วไอเนี่ยโอ้ ไอ้เชี่ยกูเล่นจบแล้ว Data โอ้แต่เก็บไม่ครบนะ เก็บของอะไรตอนอะไรไม่ครบถามว่าสนใจไหม ไม่ อันนี้เป็นวิดีโอ โอ้มี โอ้มีอยู่ มีที่ล็อกอยู่ด้วยอันนึงโอเค ผมคงไม่มาตามเก็บหรอกครับขี้เกียจ เฮีย โอ้ Data อะไรเราเก็บเกือบครบนะต้องใช้ว่าเกือบครบ เพราะ มันไม่ครบไง มาเลยครับว่าเกือบครบไหนขอดูหน่อยดูได้ปะ โอ้นี่ อันนี้ช่วงแรกๆช่วงแรกๆ โอเคครับก็ จบแล้วสำหรับเกม Area 51 คนดูน้อยผมไม่มีปัญหาผมอยากทำเพราะผมอยากทำผมจะได้ทำเกม PS2 ที่อยากทำในสมัยก่อนให้หมดเลย ใครที่มีเกมที่อยากจะให้ผมเล่นในเกม PS2 นะ เดี๋ยวผมจะหามาเล่นให้ครับ ผมยอมรับเลยว่านี่ผมเล่นผ่าน emu ครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมหามาเล่นได้ผมเล่นผ่าน emu จะหาเครื่อง PS2 มาเล่นก็ต่อเข้าคอมก็ยุ่งยากลำบากหาแผ่นอีกหา save อีกมันลำบากก็เลย ไม่เป็นไรเราเล่นผ่าน emu เพราะเด็กเคยมีซื้อแผ่นแท้ซื้ออะไรแบบนี้กันมา ซื้อแผ่นเถื่อนก็ไม่ซื้ออะไรก็มีแต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือขอบคุณที่ติดตามรับชมมานะครับทุกคนเลย เป็น พวกคุณเป็นทรัพยากรที่ดีสำหรับผมและเป็นผู้ชมที่ดีสำหรับผมมากดูอย่างเดียวดูจบไม่จบไม่รู้แต่คุณดูอย่างเดียวไม่คอมเมนต์คุยกันไม่อะไรเลยไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหา ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณ และลาก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร